วิลล่าที่เขตผานหลงวาน นั่นเป็นเขตชุมชนที่ดีที่สุดในหงเฉิงเลยนะ ชุมชนทั้งหมดตั้งอยู่บนภูเขาหนึ่งเดียวของหงเฉิง ไม่เพียงแค่ทิวทัศน์ที่งดงาม อากาศก็ดีเยี่ยมด้วย คนที่สามารถอาศัยอยู่ที่นี่ได้ ล้วนแล้วแต่เป็นชนชั้นสูงทั้งสิ้น หากไม่ใช่คนรวยก็เป็นผู้สูงศักดิ์สำหรับคนธรรมดาสามัญแล้ว อย่าว่าแต่เข้าไปอยู่เลย แม้แต่ค่าส่วนกลางยังไม่รู้จะจ่ายไหวหรือเปล่า ประธานซู นี่ บ้านหลังนี้มันมากเกินไปจริงๆ คุณเอาคืนกลับไปดีกว่าครับ เฉินผิงรีบส่งกุญแจคืน คุณเฉินอย่าได้ปฏิเสธเลย หรือจะบอกว่าชีวิตผมมีค่าไม่สู้บ้านหนึ่งหลังหรือครับ ซูเหวินจงยิ้มเล็กน้อย ในเมื่อซูเหวินจงพูดเช่นนี้ เฉินผิงจำต้องรับเอาไว้ จากนั้นซูเหวินจงก็หยิบบัตรธนาคารออกมาใบหนึ่ง ยื่นให้เฉินผิง ในนั้นมีเงินอยู่จำนวนสิบล้าน เฉินผิงรู้ดีว่าเขาคงไม่สามารถปฏิเสธได้ จึงจำต้องรับบัตรธนาคารมาใส่ไว้ในกระเป๋า ขณะที่เฉินผิงเตรียมจะกล่าวลา ก็มีเสียงเอ็ดตะโรดังมาจากชั้นล่าง เฉินผิงมุ่นคิ้วขึ้นเล็กน้อย เมื่อเห็นเฉินผิงขมวดคิ้ว ซูเหวินจงเรียบเรียกผู้จัดการโรงแรมเข้ามา เกิดอะไรขึ้น ทำไมเสียงดังขนาดนี้ ซูเหวินจงซักไซ้ถาม ประธานซูครับ วันนี้ที่ห้องจัดเลี้ยงชั้นสอง มีงานแต่งงานของคุณชัยเซียวจากตระกูลเซียวครับ เสียงก็เลยดังแบบนี้ ผู้จัดการรีบอธิบายให้ซูเหวินจงได้เข้าใจ เมื่อซูเหวินจงได้ยินดังนี้ ก็จำต้องปล่อยผ่าน ในเมื่อเขาเปิดโรงแรมทำการค้า ชาวบ้านเขาจะแต่งงาน มีเสียงดังเอะอะบ้าง ก็ยากจะหลีกเลี่ยง ประธานซู เช่นนั้นผมขอตัว เฉินผิงประสานมือคำนับซูเหวินจงแล้วเดินออกจากห้อง วี ไอ พี ไป ขันหลังจากที่เฉินผิงลงมาถึงชั้นล่าง เขาได้พบกันเซียวเลย ที่กำลังเดินเข้าโรงแรมพร้อมด้วยเจ้าสาวในอ้อมแขน เกิ่งซานซาน เมื่อได้เห็นเฉินผิง เซียวเลยตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง แต่แล้วก็หัวเราะร่าออกมา เฉินผิง ไม่นึกว่าแกจะมาร่วมงานแต่งของพวกเราจริงๆ คิดว่าจะมากินฟรีดื่มฟรีใช่ไหม เฉินผิงนิ่งเสียบแล้วเหลือบมองเซียวเลยอย่างเย็นชา เขาหมุนตัวไปด้านข้างเพื่อจะเดินจากไป อย่าเพิ่งไปสิ เซียวเลยขวางหน้าเฉินผิงเอาไว้ พลางพูดเยอะหยัน ดูแฟนเก่าแกสิ ตอนนี้เธอสวยมากใช่ไหม แกไม่มีอะไรจะพูดกับหล่อนเลยเหรอ เซียวเลยจงใจทำให้เฉินผิงอับอาย พี่เลยคะ อย่าไปใส่ใจเขาเลย ใกล้จะถึงเวลาแล้ว เกินสั้นซานที่อยู่ในอ้อมแขนของเซียวเลย ไม่แม้แต่จะมองเฉินผิงสักนิดเลย เธอพูดกับเซียวเลยโดยน้ำเสียงอ่อนๆ เซียวเลย อย่าไปสนใจไอ้สวะนี่เลย เดี๋ยวจะพลาดเรื่องงามยามดีไป พวกเธอเข้าไปในห้องจัดเลี้ยงก่อนเลย เดี๋ยวน้าไล่ไอ้สวะนี่ไปให้ เจียแม่ลี่เอ่ยปากเกลี้ยมกล่อมเซียวเลย จากนั้นจึงหันมาหาเฉินผิง แกนี่ไม่รู้จักจบจากสิ้นเสียที ยังตามมาถึงโรงแรมอีก แกก็แค่หมาวัด ลูกสาวฉันจะสนใจแกได้ยังไง หัดส่องกระจกดูเงาตัวเองซะบ้างนะ รีบไปซะ อย่าได้คิดก่อเรื่องที่นี่ คำพูดของเจียแม่ลี่เจ็บแสบถึงทรวง เรียกได้ว่าแทงใจดำตุกคำ ญาติและเพื่อนที่อยู่รอบๆ ต่างกระซิบกระซาบและเยาะเย้ยเฉินผิงกันไม่หยุด เฉินผิงในตอนนี้เป็นเหมือนตัวละครที่ถูกผู้คนหัวเราะเยาะ สักวันหนึ่งพวกแกจะต้องมาคุกเข่าตรงหน้าฉัน แล้วขอร้องฉัน เฉินผิงระงับความโกรธในใจ เขาผลักเซียวเหลยที่ขวางทางแล้วเดินออกไป รั้งมันไว้ เซียวเหลยขมวดคิ้ว วันนี้แกอยากจะร่วมงานก็จะได้ร่วม ถึงแกไม่อยากจะร่วมงานก็ต้องร่วม ฉันจะให้สวะอย่างแกได้เห็นแฟนแกแต่งงานกับฉันด้วยตาของแกเอง ทันทีที่เซียวเหลยออกคำสั่ง กลุ่มคนหัวล้านก็ตรงเข้าหยุดเฉินผิงทันที เมื่อกี้นี้ที่บ้านของเฉินผิง พวกเขาพ่ายแท้ ในใจยังคับข้อง ตอนนี้ได้เวลาแก่มือแล้ว เมื่อเห็นกลุ่มคนหัวล้านเข้ามาหยุดรั้งเฉินผิงอย่างหยาบคาย เฉินผิงค่อยๆหันไปมองเซียวเลย นายแน่ใจนะ ว่าอยากจะให้ฉันเข้าร่วมงานแต่งของนายน่ะ ไม่ผิด ฉันอยากจะให้แกเห็นกับตา ฉันต้องการให้แกรู้ว่ากล้าเป็นศัตรูกับฉัน แกไม่คู่ควร ใบหน้าของเซียวเลยเต็มไปด้วยรอยยิ้มเย้ยหยัน ก็ได้ แต่ถ้าฉันไปร่วมงาน งานแต่งของนายก็จะไม่สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีหรอกนะ พูดจบ เฉินผิงก็หมุนตัวเดินเข้าไปในห้องจัดเลี้ยงงานแต่งงานชั้นสอง ห้องจัดเลี้ยงมีขนาดใหญ่จุได้ถึงร้อยกว่าโต๊ะ ฮ่าฮ่า ฉันอยากรู้นักว่าแกจะทำลายงานแต่งของฉันได้ยังไง เซียวเลยหัวเราะ เขาไม่เชื่อคำขู่ของเฉินผิงเลยสักนิด แต่เพื่อป้องกันไม่ให้เฉินผิงก่อความวุ่นวายรบกวนสุนทรียพรมของทุกคน เขาจึงกำชับกับชายหัวล้านว่า ไอ้โล้น แกพาคนไปจับตาดูเฉินผิงนั่นไว้ ถ้ามันกล้ากอบ พวกแกรีบจับมันเลย คุณใช้เสียวางใจได้เลยครับ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผมเอง ชายหัวล้านผงกศีรษะ ลำแสงเย็นยะเยือกผุดขึ้นในแววตาของเขา เขากำลังคิดจะแก้แค้นเฉินผิงอยู่พอดี ในห้องจัดเลี้ยง เฉินผิงเลือกนั่งอยู่ที่มุมหนึ่ง ผู้ที่เข้าร่วมงานแต่งงานของลูกชายตระกูลเสียวได้ ล้วนแล้วจะเป็นคนมีหน้ามีตาในหงเฉิงทั้งนั้น ไม่ใช่เศรษฐีก็เป็นคนใหญ่คนโต คนธรรมดาอย่างเฉินผิงน่ะ คุณสมบัติไม่พอที่จะเข้าร่วม ดังนั้น การปรากฏตัวของเฉินผิง จึงนำมาซึ่งสายตาแปลกประหลาดของแขกเหรื่อในห้องจัดเลี้ยงจำนวนมาก จู่ๆก็มีชายหนุ่มแต่งตัวธรรมดาปรากฏขึ้นในสถานที่หรูหรา ดูเหมือนจะไม่ค่อยถูกที่ถูกทางสักเท่าไหร่ แต่ว่าด้วยความรวดเร็ว ตัวตนของเฉินผิงก็ถูกแพร่กระจายกันในหมู่แขกเหรื่อ คราวนี้สายตาที่จับจ้องมองเฉินผิงก็ยิ่งมากขึ้น โดยส่วนใหญ่เป็นสายตาที่แสดงออกถึงความเยาะเย้ย แต่ก็มีส่วนหนึ่งที่มองมาด้วยความเห็นอกเห็นใจ แต่ว่าเฉินผิงก็ไม่ได้ยี่ระกับสายตาเหล่านี้ เขายังคงนั่งกินผลไม้แห้งบนโต๊ะไปตามลำพัง สีหน้าเมินเฉยไร้ความรู้สึก ชายหัวล้านนำพรรคพวกสิบนายยืนคุมเข้มอยู่ด้านหลังเฉินผิง หากว่าเฉินผิงกล้าตุกติก พวกเขาพร้อมจะลงมือโดยไม่ลังเล อุ๊ย ตาย นี่เฉินผิงไม่ใช่หรือ ออกจากคุกมาเมื่อไหร่เนี่ย เมื่อได้ยินเสียงเสียดสีดังขึ้น เฉินผิงจึงเงยหน้าขึ้นมอง เขาเห็นสาวน้อยนางหนึ่งแต่งตัวยั่วยวน แต่งหน้าจัดจ้านกำลังเดินตรงมาหาเขา โดยข้างๆสาวน้อยมีชายหนุ่มอีกคนอยู่ด้วย เสียงของสาวน้อยดึงดูดความสนใจของแขกเหรื่อในบริเวณรอบๆทันที ในตอนแรก พวกเขาคิดแค่ว่าเฉินผิงเป็นแฟนเก่าของเจ้าสาวที่มาพบแฟนสาวเป็นครั้งสุดท้าย แต่พวกเขาไม่คิดว่าเฉินผิงจะเคยเข้าคุกมาก่อน แขกเหรื่อรอบๆก็ยิ่งรู้สึกสนใจในตัวเฉินผิงมากขึ้นเท่าๆ